เซ็กครั้งล่าสุดเหรอครับ เดือนที่แล้วครับผม
น่าจะเป็น โอ้ ถ้า คุณนานมากเลย
ครั้งล่าสุดเมื่อประมาณสองปีที่แล้วครับ
ถ้าถ้าเรารู้สึกรักก็จะจูบด้วย
ถูกสำคัญมากแทบจะเป็นสำคัญระดับต้นๆเลยนะครับสำหรับตัวปิ๊นนะ
จุดเป็นสิ่งสำคัญครับเพราะให้ความอบอุ่นแล้วก็ความรู้สึกที่ดีครับ
จำเป็นมากครับผม ต้องใส่ทุกครั้งเวลามีเพศสัมพันธ์นะครับ เพราะว่าป้องกันการติดเชื้อ hiv ครับ
ถุงยางอนามัยก็มาคู่กับเซ็กส์ครับ
จำเป็น
สำคัญครับผม ถ้ายิ่งรู้ผลเร็วก็ยิ่งรักษาได้เร็วครับผม
สำคัญครับผมก็รู้ก่อนก็ดีกว่าไม่รู้เลยครับผม
ผมไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเรามีความรู้เราสามารถป้องกันได้ครับผม ส่วนคนที่ได้รับเชื้อ hiv มาแล้ว แค่คุณกินยา คุณอยู่ได้เหมือนคนปกติครับผม
ไม่จริงครับผมไม่ว่าจะเพศใดเอ่อเพศไหนก็สามารถที่จะมีความเสี่ยงและเสียชีวิตกับโรค hiv ได้ครับผมโรคเอดส์ได้ครับผม
ไม่จริงครับเพราะว่าเกย์สมัยนี้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคเอดส์เป็นค่อนข้างอย่างมาก
ไม่มีส่วนครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีแอปพลิเคชันยังไงถ้าเกิดว่าเราไปหาด้วยวิธีอื่นก่อนมีแอปพลิเคชันก็มีซาวน่ามี สถานเริงรมย์ต่างๆหรือเอ่อสวนสาธารณะต่างๆก็มีความเสี่ยงไม่แพ้กันหรือว่าแย่กว่าด้วยเพราะว่าการขาดสติมากกว่าที่จะทำให้เราลืมในการใช้ถุงยางอนามัยแต่ถ้าเกิดแอปพลิเคชันเนี่ยมันมีการเตรียมตัวมาก่อนดังนั้นเนี่ยเป็นว่าลดการเสี่ยงด้วยซ้ำ
ถ้าใครมีความเสี่ยงนะครับผม ผมอยากรณรงค์ให้ทุกคนกล้าที่จะไปตรวจเลือดนะครับ การตรวจเลือดมีแต่ข้อดีกับข้อดีนะครับ ถ้า negative ทำให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ แล้วก็วางแผนป้องกันไม่ให้คุณรับเชื้อมา แต่ถ้าผลมัน positive ล่ะ ไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะว่าแค่กินยา คุณสามารถอยู่ได้อย่างคนปกติครับผม
ผมชวนทุกคนนะครับที่ รักสุขภาพมาดูแลการตรวจสุขภาพกันด้วยการตรวจหาเชื้อ hiv ในร่างกายของเรานะครับ